สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดีจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูผัดผักใส่ไข่คั่วกันจ้า เมนูเพื่อสุขภาพนะคะทำง่ายๆ ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แค่มีผักรวมนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ เล็กน้อยเท่านั้นเอง อร่อยแบบง่ายๆได้ประโยชน์นะคะเพื่อนๆ นำกระเทียมนะคะมาเจียวให้หอมเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผักรวมลงไปนะคะ ผักรวมก็จะมีหลายชนิดแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หรือถ้าใครจะเปิดตู้เย็นมาแล้วเจอผักเยอะแยะมากมายแล้วไม่รู้จะทำอะไร ลองทำเมนูนี้ดูก็ได้นะคะ ผัดผักแบบง่ายๆค่ะ ผัดให้ผักสุกนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าผักตระกูลกะหล่ำหรือว่าแครอทเนี่ยก็จะสุกค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ คนไปคนมานะคะ ระวังกระทะไหม้นะคะ ผัดให้นานนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ในผักเนี่ยค่ะ เขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงมากเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าผักมันจะสุกยาก ผัดไปผัดมาให้สุกทั่วถึงกันนะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ แต่ว่าระวังกระทะไหม้นิดนึงจ้า ถ้ามันแห้งเกินไปเราก็สามารถที่จะเติมน้ำเปล่าเข้าไปได้นะคะ ผัดผักสุกแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานได้เลยจ้า ยังไม่ได้ใส่ไข่คั่วเลยนะคะ ก็น่ากินมากๆแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มโปรตีนนิดนึงค่ะ ด้วยการเอาไข่ไปคั่วในกระทะนะคะ ดีจะเติมน้ำมันไปเคลือบกระทะเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ดีจะไม่ใส่น้ำมันเยอะเลย เพราะว่าเราต้องการคั่วนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาให้ไข่สุกค่ะ จะใช้ไฟเบานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกระทะจะไหม้นะคะ ไข่สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคั่วกันเลยค่ะ ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงเลยนะคะ คั่วแบบนี้ได้เลยค่ะ คนไปคนมานะคะ มันติดกระทะเราก็ขูดๆออกมาค่ะ คั่วให้เหลืองหอมเลยจ้า และเมื่อไข่สุกแล้วนะคะ เราก็เทใส่ในจานผักได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สีสันน่าทานไหมคะ เมนูนี้จะเป็นเมนูง่ายๆแต่ได้ประโยชน์นะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะคะ ได้สารอาหารครบถ้วนจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ มาจ้าเพื่อนๆมาลองชิมกัน ผัดผักใส่ไข่คั่วจ้า